สั่งเขามัดลงให้แล้วก็ไปไหนเนี่ย
นี่ น่าอยู่ร้านริมทางแล้วพี่ดิวแบบ
เราจะจ่ายตังค์สักหน่อย
ผ่านมาแล้วก็เห็นเนี่ย คือแบบสมมุติเรานั่งรถมาใช่ไหมทุกคน แล้วแบบเรานั่งรถมาแบบวืดอย่างเงี้ยเราเห็นรอยเนี่ยรอยยิ้มอ่ะรอยยิ้มของป้าแดงอ่ะเออน่ารัก
เอาไปทำอะไร
ขายมากี่ปีแล้วครับป้า
6 7 8
โอ้เกือบ10 ปีแล้วเหรอ ขายมานานมาก
ประมาณนี้ดูสิอร่อยไหมโอ้
ครับ อันนี้เมนูแรกคือ
ชาไทยชานมเขาเรียกว่าชานมใช่ไหมชานมเย็น
ชาน
ก็มีชาเขียวไหมจ๊ะ
ม
นี่
เอาชาเขียวด้วยหวานหวานปกติ
เอาแบบนี้นะ
ใช่
เอาหวานปกติ
อันนี้25 บาท
หวานปกติจ้ะ
ใส่ทุกอย่าง
ทุกคน
จ้ะ
เนี่ยป้าแดงขายแก้ว25 บาทดู
เริ่มใส่หลอดให้
น่ารักมาก วันนี้ขายได้กี่แก้วแล้วครับ
ได้น้อยวันเนี้ย
ได้น้อย
ฝนตกมั่งอะไรมั่งคนก็หยุดไป2 วันแล้วเพิ่งจะเปิดวันนี้
อ๋อ
ถึงว่า
ตอนนี้ฝนก็ตกอยู่นะคะเนี่ย
ลูกค้าประจำเยอะไหมครับ
ที่ก็
มีบ้างเนาะฝนตกด้วยวันนี้
เก็บตังค์กินเองใช้เองไม่ต้องไปเลยไม่ต้องแบ่ง
ชีวิตทุกวันนี้เดือดร้อนไหมป้าแดง มีหนี้สินไหม
ไม่ก็เลยไม่เดือดร้อน
โอ้เป็นคนที่แบบว่าบริหารจัดการเงินได้ดีนะป้าแดง
ไม่เดือดร้อน
ไม่เดือดร้อนเนาะ
เรื่องเงินเรื่องอะไรไม่เดือดร้อนเพราะว่าเรา อายุเยอะแล้วไปสร้างหนี้ทำไมอะเนาะ
โอ้ดีอันนี้เป็นความคิดที่ดีมาก
จะ ให้สร้างหนี้เหรอ
ไม่มีหนี้สินเป็นสิ่งที่ประเสริฐสุดเนาะป้าแดง
ใช่ โรคก็ไม่มี
เป็นคนเหมือนสุขภาพแข็งแรงอารมณ์ดีด้วยนะป้าเนี่ย
ใช่
ป้าเหมือนเป็นคนอารมณ์ดี
<laughs> อารมณ์ร้ายตรงไหนอ่ะ
เอ อ
ถ้าร้ายมาก็ร้ายตอบดีมาก็ดีตอบแค่นั้นเลย
อารมณ์ดีมาก
ลองชิมดูได้ไหม
อ่ะชิมครับ
ได้เลือกเอา
ชาเขียวป้าแดงทำให้น้องดิวนะครับวันนี้ทุกคน
ได้ลองชิม
เผื่อได้ไปลงรายการไงเผื่อแบบคนตามมาซื้อกับป้าแดงไง
เนี่ย
ใช่
ทำรายการอะไรเนี่ย
ร้านอยู่แถวไหนครับ อยากร้าน
ตรงนี้เหรอ
ใช่ครับตรงนี้
ตรงนี้ก็เรียกอะไรอ่ะ
ซอยพระราม 9เหรอป้าแดง
อันนี้หลังรามใช่ไหมคะ
ได้และนี่เหมือนว่า
มาจากทางหลังรามได้
ซอย 24แยกมานี่เป็นแยก28เข้ามานี่
อ๋อซอยรามคำแหง24แยก
อ่า
แยก
28
แยก28
ได้
อืม
ถ้าเข้ามาทางพระราม 9ก็เข้าทางปากซอย 43 43 แล้วมานี่ทะลุกันได้
เข้ามาเรื่อยๆก่อน อ่า แต่ถ้ามาทางหลังรามเข้ามาก่อนขึ้นสะพานก็ร้านป้าจะอยู่ขวามือ
แล้วอร่อย
อร่อยขนาดไหน
อร่อย อร่อยมากๆครับ
อืม
ไม่ได้ต่างระดับมาจากไหนก็ระดับเดียวกันเหมือนกับว่า คนที่เขามีตังค์หน่อยเขามากินน้อยนะนี่พูดเรื่องจริง แต่ถ้าคนที่ว่า ระดับเดียวกันน่ะจะเยอะเขาไม่กินอิ่มใช่ไหม
เอาขอตังค์หน่อย
เรา สงสารคนมากินด้วยอ่ะอย่างว่า
แก้วละ25 บาท
จ้า
หลับตาได้ไหมครับ ป้าหลับตา
ไม่ต้องลา
หลับตาได้ไหมหลับตา2 วิ หลับตา2 วิได้ไหมโอเค
ใส่ไหนเฮ้ย เป็นไร
อ่ะให้ป้า10,000ให้เฉยๆ ให้เป็นกำลังใจว่าป้าแดงขยันแล้วก็เป็นคนที่สู้ชีวิตสิ่งที่ดิวให้เนี่ยเป็นกำลังใจต่อยอดให้ป้าเนี่ยบางทีป้าอาจจะลงของหรือเอาไปใช้จ่ายในชีวิต ป้าเป็นคนหนึ่งที่แบบถูกใจดิวมากเลยป้าเป็นคนที่บอกว่าไม่มีหนี้สินจะมีหนี้สินทำไมเราแก่ตัวแล้วเราจะสร้างหนี้สินทำไม แต่เงินส่วนเนี้ย เป็นกำลังใจให้ป้าแดง
เยอะ
เยอะไหม
เยอะ
แต่อยากให้ด้วยกำลังใจ
เยอะมากเยอะมาก จ่ายนาน
ป้าแดงรับไปไม่มีอะไรอันนี้ไม่มีอะไรคืออยากอ้ย่างน้อยๆ
อืม โอ
ไม่รู้ดิผมเป็นคนไม่มีมาก่อนเนาะป้าแล้ววันนี้ ผมขับรถมาจริงๆผมจะไปทำงานแล้วไปต่องานแต่ด้วยความว่าผมเห็นรอยยิ้มป้าผมรู้สึกว่า กาแฟอยู่ร้านแถวเนี้ยมันก็ไม่ใช่ร้านที่หรูร้านที่ดัง เพราะปกติผมก็จะกินในห้างอะไรอย่างเงี้ยครับกินร้านดังกินร้านที่มีกระแส
ได้เข้าใจ แล้วอะไรเนี่ยมากไป
ไม่เคยได้รับแบบนี้ละครับ
ไม่จริงจริงนี่เรื่องจริงเลยอ่ะเราไม่เคย
ทำไงป้าแดงถึงจะรับทุกคน10,000เก็บไว้ ป้าแดง อยาก เอาไปซื้อกินไงไปซื้อกินแล้วก็เป็นกำลังใจเก็บไว้ครับ
นี่
เก็บไว้
ให้จริงๆเหรอ
ให้จริงๆให้จริงๆ
ให้จริง
ให้กำลังใจว่าอย่างน้อยๆแบบ ผมได้มาช่วยเหลือป้าแดง
ๆแล้วนี่เอาไปทำอะไรเนี่ยเยอะอย่างเงี้ย
ป้าแดงจะเอาไปทำอะไรอ่ะ
เยอะมากอ่ะ เยอะมากเก็บนานนะกว่าจะได้เนี่ยเยอะมากอะเนี่ย เก็บเป็นปียังไม่ได้เลย
จริงเหรอวะ
<laughs> เยอะมาก
เป็นกำลังใจนะครับ
เออ
แต่ป้าไม่รู้จักดิวไม่เคยเห็น
ไม่รู้จักไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นเลย
ถ้าเห็นก็เห็นในอะไรอ่ะ
โซเชียลเหรอ
อยู่ใน อะไรมีไหม
มีในโซเชียล
มีนะ
แต่ผมขอแค่พรของป้า ขอพรให้ผมหน่อย
ขอให้ได้ที่พบแต่สิ่งที่ดีๆนะ เรานึกว่าได้สิ่งดีๆก็พอแล้วอะไรก็เราก็ดีหมด
ครับ
จริง
ป้าดีใจไหม
ดีใจ
ป้าน่ารักมากเลยอ่ะเนี่ยเห็นไหมดิวช่วยเหลือคนไม่ผิดเลยดิวบอกว่าแบบดิวเห็นป้าแล้วดิวแบบ
อืม แล้วนี่จะ เจอที่ไหนอ่ะถ้าจะเจออ่ะ
ถ้าจะเจอ อยากเจออีกเหรอครับ
คุณป้ามีโทรศัพท์ไหมคะ
อืม
โทรศัพท์เล่นเล่น โซเชียลไหม
TikTok TikTok
เดี๋ยวหนูกดเดี๋ยวหนูกดให้ค่ะ
รู้จัก TikTok ไหมครับ
ได้
รู้จัก TikTok ไหม
รู้
อ่า
นะ
เก็บนานเลยป้าบอก10,000เนี่ยเก็บนานเลย
นั่นแหละ
แต่นาน
ใช้ได้นานไหม
นาน
นานเก็บไว้ถือว่าแบบ
เพราะว่าเราไม่
น้องดิวนะชื่อน้องดิวนะ น้องดิว จำชื่อน้องดิวไว้อย่างน้อยๆแบบ เคยได้สิ่ง
ใจเต้นตุกๆเลย ใจเต้นตุกๆเลยอ่ะเออ
เป็นกำลังใจวันฝนตกนะ
อื
กำลังใจวันฝนตก
<laughs>
ม ให้
มันได้จริงๆใช่ไหมป้าในชีวิตนี้มันมีคนแบบนี้อยู่จริงๆใช่ไหมครับ สิ่งที่ป้าคิดอยู่อะ
ใช่เพราะว่ามัน มีจริงเหรอเนี่ย อืม
มีอยู่จริงครับ
หาน้ำไปกินได้หมดนะ
ป้าแดงน่ารักมาก
มาตอนไหนเนี่ยไปเที่ยวมาตอนไหนเนี่ย
กำลังใจ
ไม่นะไม่นะ
โอเคครับขอบคุณครับ